ตำนานคนดัง
ตำนานคนดังวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับตำนานพระเอกตบจูบอย่างอาเปี๊ยกพิศาลที่กว่าจะมาเป็นอาเปี๊ยกในตำนาน หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับว่า ก่อนที่เขาจะโด่งดังเนี่ยเคยยกพวกตีกับแดงไบเล่ด้วยครับ วงการละครไทยถือว่าเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ครับ และก็ได้รับการยอมรับจากหลายประเทศ ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ละครไทยเนี่ยมักจะมีเอกลักษณ์เป็นแนวตบจูบฮะที่ทำเอาแฟนๆนี่โหติดกันงอมแงมเลยนะฮะจิกหมอนจิกหมอน ซึ่งหากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของละครแนวนี้เนี่ยนะฮะจะต้องรู้จักอาเปี๊ยกพิศาลอย่างแน่นอนครับ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนครับว่า กว่าจะมาเป็นผู้กำกับแล้วก็นักแสดงชื่อดังเนี่ยนะฮะอาเปี๊ยกเนี่ยมีชีวิตที่โลดโผนไม่แพ้หนังแอคชั่นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม โดยคุณอาพิศาลอัครเสนีหรือว่าอาเปี๊ยกเนี่ยนะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พศ 2488 เป็นผู้กำกับนักแสดงโฆษก แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์ไทยสร้างชื่ออย่างเพลงสุดท้าย เป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่าพระเอกซาดิสนะฮะหรือว่าผู้กำกับซาดิสนะฮะเนื่องจากมักจะได้รับบทหรือว่ากำกับละครหรือภาพยนตร์เนี่ยที่พระเอกเนี่ยมักจะทำร้ายนางเอกด้วยการตบตีนะฮะแต่ก็ลงท้ายด้วยการจูบแล้วก็แสดงความรักนะฮะก็ทำให้นางเอกใจอ่อนทุกทีเลยนะฮะโดยอาเปียกเนี่ยก็มีชื่อเดิมว่าเจริญพาดนะฮะมารดาชื่อเชอรี่อัครเสนี ส่วนบิดามีเชื้อสายมอญนะครับอาเปียกเป็นน้องชายของคุณกิตติอัครเสนี อดีตผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชื่อดังครับ แล้วก็จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศ โดยในขณะที่ศึกษาที่วัดบวรก็ได้รู้จักกับคุณแดงไบเล่ แล้วก็เป็นเพื่อนรักกัน และก็เคยยกพวกตีกันแถว 13 ห้าง การศึกษาจบด้านการแสดงที่โรงเรียนกำกับการแสดงแผนกวิทยุโทรทัศน์วอชิงตันดีซีนะครับอาเปียกเริ่มทำงานที่สำนักข่าวสารอเมริกัน ก่อนจะเข้าไปคลุกคลีกับงานทั้งวิทยุโทรทัศน์ อาทิวิทยุของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ยังเคยเป็นโฆษกที่ช่อง 3 รวมทั้งเป็นนักแสดงอีกด้วยนะครับ เริ่มงานกำกับการแสดงครั้งแรกเนี่ยในละครเรื่องสกาวเดือนนะฮะแล้วก็ออกอากาศทางช่อง 9 ส่วนการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกคือเรื่องฟ้าหลังฝนครับ แล้วก็มีผลงานการกำกับละครวิทยุเนี่ยกว่า 70 เรื่องเลยครับ ละครโทรทัศน์นี่อีกกว่า100 เรื่องฮะ ภาพยนตร์อีกกว่า 40 เรื่อง อาทิเช่น มหาราชดำ มนรักอสูร รักประกาศิตละอองดาว นางแมวป่า ค่าของคน พายุอารมณ์ ไฟรักอสูร เลือดทมิฬ อุ้งมือมาร และก็เพลงสุดท้ายนะฮะ ในปีพศ 2544 เนี่ยได้รับการติดต่อจากคุณกรณ์ทัพรังสี หัวหน้าพรรคชาติพัฒนาให้กำกับภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่องย่าโม หรือท้าวสุรนารี แต่ยังไม่ทันสร้างก็ถูกวิจารณ์กระแสต่อต้านจากประเทศลาวครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยแล้วก็ลาวครับสำหรับชีวิตการแต่งงานของอาเปี๊ยกครับก็สมรสกับนางสุดารักษ์มีบุตร 4 คน ในจำนวนนี้ลูกชายเป็นผู้กำกับชื่อว่าคุณอัครพลอัครเสนีหรือว่าคุณโอ และก็นักแสดงหญิงชื่อดังครับนั่นก็คือคุณอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล และหากยังจำกันได้นะครับเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2557 อาเปี๊ยกก็เข้าพิธีอุปสมบทแบบมอญผสมไทยณวัดทรงธรรมวรวิหารอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ โดยอาเปี๊ยกก็กล่าวในการบวชครั้งนั้นว่าตนเนี่ยตั้งใจบวชเพื่อทดแทนคุณมารดา เพราะท่านอายุ 96 ปีแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นการบวชเพื่อให้ภรรยาที่เข้ารับการผ่าตัดมะเร็งที่ปอดสามารถอยู่รอดปลอดภัย และที่ตัดสินใจบวชช่วงนี้ เพราะเห็นว่าเป็นเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ได้เคลียร์คิวงานไว้แล้วในตอนนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับอาพิศาลหรือว่าอาเปียกก็เสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาวันอังคารที่ 4 ธันวาคม พศ 2561 ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวอายุ 73 ปีนะครับแต่ถึงแม้ว่าอาเปียกจะจากไปแล้วครับแต่ต้องบอกเลยฮะยอมรับเลยว่าผลงานของอาเปียกก็ยังคงตราตรึงใจแฟนๆอยู่เหมือนเดิมและก็ตลอดไปครับคุณผู้ชมตำนานคนดังวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับและเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นของใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ